สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคารณีชื่นนอก ปวส 2/2 อิเล็กทรอนิกส์ ม.6 วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องจำหน่ายหน้ากากอนามัยหยอดเหรียญ 5 บาทและ 10 บาทนะคะ โดยสมาชิกกลุ่ม 5 บาทจะมีอีกหนึ่งคนคือ นางสาวรัตนาพรปาศรีและ 10 บาทอีกหนึ่งคนคือ นายธราดลสิริเลิศ โดยสองคนนี้ไม่สามารถมานำเสนอโครงการได้เนื่องจากติดโควิด-19 นะคะ โดยกลุ่ม 10 บาทส่งตัวแทนมาคือนางสาวพัชรพรอุ่ยเรือนค่ะ รายวิชานี้นำเสนออาจารย์ narit kuasit นะคะ รายวิชาโครงการปีการศึกษา 2564 ค่ะ ความเป็นมาของเครื่องจำหน่ายหน้ากากอนามัยนี้นะคะ สร้างขึ้นเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ในปัจจุบันนี้นะคะ มีการระบาดหนักนะคะ ทุกคนต้องการหน้ากากอนามัยไว้สวมใส่เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 และมลภาวะทางอากาศนะคะ สาเหตุที่เรานำมาไว้ที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์นี้ เนื่องจากทางวิทยาลัยไม่สามารถแจกหน้ากากอนามัยให้นักศึกษาทุกคนได้ ในกรณีที่นักศึกษาลืมเอาหน้ากากอนามัยมาจากที่บ้าน หรือทำหน้ากากอนามัยสูญหายที่วิทยาลัย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้นะคะ 1. มีเครื่องจำหน่ายหน้ากากอนามัยตลอด 24 ชั่วโมง 2. มีเครื่องจำหน่ายหน้ากากอนามัยที่ปลอดภัยจากโรคโควิด ข้อที่ 3 เพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้จากเครื่องขายหน้ากากอนามัยนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพรอุ่นเรือน ชั้น ปวส 2/2 ม.6 อิเล็กทรอนิกส์นะคะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องจำหน่ายหน้ากากอนามัยหยอดเหรียญ 5 บาทนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อป้องกันโควิด-19 นะคะ ข้อ 2 เพื่อลดปัญหาการทำหน้ากากหล่นหาย ข้อ 3 เพื่อนำเทคโนโลยีที่เรียนมามาประยุกต์ใช้นะคะ ขอบเขต ข้อที่ 1 สามารถหยอดเหรียญ 5 บาทได้หน้ากากอนามัยจำนวน 2 ชิ้น ข้อที่ 2 มีจอ 7 Segment โชว์เลข 5 เมื่อหยอดเหรียญ 5 บาท ข้อที่ 3 สามารถเคลื่อนย้ายโดยใช้ล้ออิสระ 4 ล้อที่สามารถล็อกได้นะคะ ข้อ 4 หน้ากากอนามัย 5 บาทหมด เครื่องจะไม่สามารถรับเหรียญ 5 บาทได้ ข้อ 5 สามารถบรรจุได้ 50 แพ็คจำนวน 2 ชิ้นนะคะ
ค่ะ โครงการจำหน่ายหน้ากากอนามัย 10 บาทนะคะ วัตถุประสงค์โครงการนะคะ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาในการจำหน่ายหน้ากากอนามัย 2. เพื่อนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด 3. เพื่อลดปัญหาการแจกหน้ากากอนามัยเพื่อไม่ทั่วถึงในสถานศึกษาค่ะ ขอบเขตโครงการนะคะ 1. สามารถหยอดเหรียญ 10 บาท ได้หน้ากากอนามัย 1 แพ็ค 4 ชิ้น 2. มีจอแสดงผลของ 7 Segment เป็น 10 เมื่อหยอดเหรียญ 10 ค่ะ 3. สามารถบรรจุได้ 50 แพ็ค แพ็คละ 4 ชิ้น 4. เมื่อหน้ากากอนามัยหล่นลงมาที่ช่องหน้ากากอนามัยจะมีเสียงดังขึ้นว่าขอบคุณค่ะ 5. หากหน้ากากอนามัยในเครื่อง 10 บาทหมด เครื่องจะไม่สามารถรับเหรียญ 10 บาทได้
เราจะมาสาธิตการใช้งานกันนะคะ เริ่มจาก 5 บาทค่ะ
คุณเลือกของแบบที่หนึ่ง กรุณารอสักครู่ จ่ายของเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ของ 10 บาทนะคะ
คุณเลือกของแบบที่สอง กรุณารอสักครู่ จ่ายของเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
และน้องๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทำเครื่องประดิษฐ์เจ๋งๆแบบพวกพี่นะคะ สามารถมาสมัครเรียนได้ที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ค่ะ สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ